คันนี้เห็นก็รักเลยสำหรับสายซิ่งสายลุยแต่งทรงลงแม็กคันนี้จัดให้พร้อมดูว่าแต่งอะไรบ้างไปดูกัน วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Isuzu D-Max ปี 2020 ไฟหน้านะครับแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแม็กจัดมาให้สวยๆเป็นแม็กเวลขอบ 20 แต่งให้ครบจบแน่นอนไม่ต้องกลัวซื้อไปเมียไม่ด่า ภายในคุมโทนสีดำใหม่มากเบาะกำมะหยี่จอตรงกลางเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้แล้วคันนี้เป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed ข้อดีอีกข้อหนึ่งไมล์แค่ 70,000 เท่านั้นบอกเลยว่าไมล์แบบนี้ราคานี้หาไม่ได้แน่นอน รุ่นนี้ Open Cab ได้ภายในด้านหลังกว้างขวางนั่งได้สบายๆ คันนี้แต่งแบบค้ำท้ายมาให้พร้อมกับท่อเลสอีกหนึ่งใบ บอกเลยว่าชุดนี้ก็หลายพันบาทแล้ว นี่เลยคือขุมพลังของ Isuzu 1.9 d-max คันนี้มาพร้อมกับท่อเลสเข้าเทอร์โบ แล้วก็อินเตอร์เป็นท่อเลสเรียบร้อยแล้ว จัดทรงมาให้สวยๆ ซื้อไปคันนี้ไม่ต้องแต่งแล้วไม่ต้องกลัวมีด่าบอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดคุ้มจัดแต่งลงแม็กทุกอย่างแต่งมาให้ครบแซสสุดๆ แต่ราคาบอกเลยว่าสุดๆ จริง ๆ รุ่นนี้ปีนี้ปี 2020 ราคาแค่ 429,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าราคาดีที่สุด ใครอยากได้คอมเมนต์ว่าสนใจ แล้วลุงจะจัดให้